สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนนะคะ วันนี้มาพบกับคลิปรายเดือนของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่าง ยี่สิบสอง มิถุนายน ถึง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ มาดูกันว่าเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ชาวลัคนาราศีกรกฎเป็นอย่างไรนะคะ เดือนนี้นะคะบอกได้ว่าคุณเนี่ยดูมีความสดใสในตัวเองเยอะนะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคุณน่ะมีเรื่องเครียดหวาดระแวง วิตกกังวลไม่มั่นใจในหลายๆอย่าง ในสถานการณ์หลายๆอย่างเนี่ยมากมายเลยนะคะ ดูนะคะมีทั้งสามดาบ มีทั้งเก้าดาบ มีทั้งสองดาบ แล้วยังมีทั้งห้าดาบด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยสถานการณ์ของคุณเนี่ยภายในจิตใจคุณเนี่ยค่อนข้างว้าวุ่น ไม่มั่นใจเลยว่าแต่ละอย่างในชีวิตที่จะเข้ามาเนี่ยหรือเรื่องราวที่กำลังเผชิญอยู่เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ เลยทำให้คุณน่ะคิดวิตกกังวลไปเอง จนทำให้สภาพ เอ่อ สุขภาพจิตไม่ค่อยโอเคนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยบอกได้ว่าเลิกที่จะคิดและวิตกกังวลหรือมองไปถึงเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นนะคะ ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยคุณจะหาความสุขในตัวเองไม่ได้นะคะ อย่างที่บอกนะคะ ด้วยความที่เป็นธรรมชาติของชาวราศีกรกฎเนาะ ก็จะคอยดูแลห่วงใย และมีความเป็นธาตุน้ำในตัวสูง มีความเป็นแม่สูงเนี่ย บางทีเรื่องราวอะไรนิดๆหน่อยๆ คุณก็จะรู้สึกเซนซิทีฟง่ายกว่าคนอื่นมากนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยพยายามอยู่ห่างคนที่มีสภาวะที่ toxic จะช่วยให้คุณน่ะดีขึ้นได้นะคะ ในเรื่องงานนะคะ เดือนนี้บอกได้ว่าเป็นช่วงงานที่คุณจะต้องใช้ความสามารถพิเศษเฉพาะตัวของคุณเนี่ยในการทำเรื่องราวหรือว่าเข้าไปแก้ไขทุกอย่างให้มันดีขึ้นนะคะ แต่ด้วยความที่พอคุณมีความสามารถปุ๊บเนี่ย และมีสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกว่าบีบคั้นหรือกดดันน่ะ งานที่ออกมาเนี่ยจะทำออกมาได้ไม่ดีนะคะ ทำให้คุณน่ะรู้สึกแย่ รู้สึกกดดันตัวเองว่าทำไมงานของฉันถึงได้ออกมาไม่ดีมากมายขนาดนั้นนะคะ ทั้งที่จริงๆแล้วงานมันออกมาดี แต่ความที่คุณโดนกดดัน คุณต้องการให้มันออกมาอย่างเพอร์เฟกต์สมบูรณ์ เลยทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่ดีพอ ดังนั้นแล้วเนี่ย ก็ขอให้ balance จุดนี้ของตัวเองให้ดีนะคะ เพราะไม่งั้นแล้วเนี่ย คุณจะเก็บทุกอย่างเอามาคิดและต้องการให้มัน perfect เนี่ย บอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้นะคะ ความที่มีสภาวะงานล้นมือนะคะ และเพื่อนร่วมงานก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือหรือว่าไว้ใจพอที่จะให้ทำได้ อีกอย่างก็คือความที่คุณน่ะดูมีความเป็นเด็กในตัว มีพลังงานเยอะ มี energy สูง ดูมีความรับผิดชอบ เขาก็เลยเป็นคนที่ผลักงานให้คุณ คุณก็เลยรู้สึกเครียดง่ายด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ย ก็ขอให้คุณน่ะกล้าที่จะปฏิเสธเขาไปตรงๆ ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถทำได้นะคะ อย่ารับมาทำ ไม่อย่างนั้นแล้วคนที่เสียเครดิตคือตัวคุณเองนะคะ หากคุณติดขัดปัญหาอะไร ก็ขอให้เอ่ยปากบอกให้คนรอบข้างรู้นะคะ ว่าคุณไม่รู้หรือว่าไม่สามารถทำตรงไหนได้ แล้วก็พยายามหาความรู้เพิ่มเติมมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ อย่าอยู่ในสภาวะ เอ๊ะ ก็แบบเดิมๆเขาทำมาแบบนี้แล้วตัวเองอ่ะก็จะต้องทำตามแบบนี้ ผลมันก็จะต้องออกมาเป็นแบบนี้สิ แต่มันกลายเป็นว่าตอนนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนไป คนคนนี้เขาอาจจะไม่อยู่แล้ว แล้วอนาคตตอนนี้คือมันพัฒนามาไกลมากขึ้นกว่าเดิม มันไม่สามารถใช้งานในระบบตัวนี้ได้แล้ว ตัวคุณก็ต้องพัฒนาเปลี่ยนไปนะคะ แล้วหาวิธีอื่นนะคะ ที่มันดีแล้วมันไวกว่านะคะ จะช่วยให้คุณน่ะสามารถ balance ปัญหาทุกอย่างตรงนี้ของตัวเองทิ้งไปได้หมดเลย อย่าพยายามเอาความรู้สึกหรือคำพูดอะไรที่ทิ่มแทงใจกันน่ะ มาเก็บใส่ใจ ไม่งั้นแล้วคุณจะกลายเป็นนกที่ถูกดาบปักเห็นไหมคะ และหัวใจมีเลือด ตัวคุณก็จะเป็นคนที่แบบก้าวดาบที่มองแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ ท้องฟ้าดูมืดจังเลย ดูไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็มานั่งเสียใจว่า ทำไม ทำไมฉันถึงไม่ดี ทำไมคนนั้นต้องว่าฉันแบบนั้น ทำไมตัวฉันต้องว่าแบบนี้ ทั้งๆที่จริงๆตัวคุณน่ะเป็นคนที่มีความสามารถมาก มากๆ เก่งมากๆแบบคนคนนี้นะคะ ที่มีพลังงานในตัวเอง แล้วยังจะเป็นอัศวินไม้เท้าที่มีความสามารถในการพูดทั้งหลาย และยังมีเมจิเชียนจริงๆ แล้วคุณเป็นคนที่มีความครบเครื่องในตัวเองมากเลยนะคะ ดังนั้นแล้วอ่ะ ดึงความสามารถตัวเองที่มีมาจริงๆมาใช้ค่ะ มั่นใจในความสามารถตัวเองหน่อย อย่าไปฟังคำใครเขามากนะคะ ชาวราศีกรกฎมันจะทำให้คุณน่ะหมดความมั่นใจในตัวเองนะคะ อีกอย่างก็คือคุณต้องหมั่นคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ด้วยนะคะ พยายามนิ่ง และหนักแน่นมั่นคงเห็นไหมคะ แบบผู้หญิงคนนี้ที่เป็นต้นไม้แล้วก็ถือเหรียญอยู่ในมือ หนักแน่นมั่นคงให้เหมือนต้นไม้ที่เป็นธาตุดินนะคะ เพราะความที่คุณเป็นธาตุน้ำอย่างที่บอกว่าใครมาสะกิดนิดสะกิดหน่อยในความรู้สึกคุณ คุณก็รู้สึกว่าคุณไปแล้วนะคะ ในความเป็นจริงคือเขาไม่มีอะไรเลย หรือคนคนนั้นที่เขามาพูดกอสซิบให้คุณฟังเนี่ย เขาไม่ได้มีอะไรเลย แต่คุณน่ะกลับไปรู้สึกว่าคนนั้นน่ะไม่โอเคกับคุณ คนนี้ไม่โอเคกับคุณ อย่าหูเบานะคะ ไม่งั้นแล้วจะเกิดปัญหานะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับ การงานจบไปแล้วเนาะ คราวนี้มาเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ อย่างที่บอกนะคะในเดือนนี้นะคะ ดูอะ สุขภาพทุกอย่างของคุณอะไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย นอกจากว่าเกี่ยวกับการเดินทาง เมื่อยตัวนิดๆหน่อยๆที่อยู่ในสภาวะเกี่ยวกับการเดินทาง แต่ถามว่าการเดินทางตอนนี้เดินทางได้เยอะไหม ไม่ได้เดินทางเยอะค่ะ เดินทางระยะใกล้ เดินทางไปทำงาน เดินทางไปติดต่อนิดๆหน่อยๆในละแวกใกล้เคียงเท่านั้น นั้นแล้วอ่ะ มันก็เลยอยู่ในรถนานๆก็จะนั่งท่าเดิมๆหรือใช้ กล้ามเนื้อในรูปแบบเดิม ก็เลยทำให้เกิดเกี่ยวกับการเมื่อยเนื้อเมื่อยตัว ตรงนี้ได้ อีกอย่างถ้าเกิดคุณนั่งในออฟฟิศตลอดเวลา ก็จะเกิดปัญหาเกี่ยวกับออฟฟิศซินโดรมได้นะคะ สำคัญสุดๆในสุขภาพของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ก็คือสภาพสภาวะจิตใจอย่างที่บอกนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณเฟลได้ง่ายมากจากในทุกๆอย่างที่มันเข้ามา แถมทุกอย่างเนี่ยคุณก็ไม่รู้ด้วยว่าอะไรมันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จ และตัวคุณก็ยังรู้สึกได้ว่าตัวคุณก็ยังไม่ได้มั่นคงมากพอขนาดนั้น เห็นไหมคะ ยังยืนมือเดียว ถือเหรียญวนไปวนมา ทำให้ตัวเองอ่ะรู้สึกได้ว่า เอ้ย ชีวิตนี้ฉันจะทำได้จริงหรือเปล่า จริงๆแล้วคุณมีความสามารถค่ะ คุณอย่าไปเชื่ออะไรคนอื่นเขามากนัก ความวิตกกังวลทั้งหลายเนี่ยบอกได้เลยว่า แค่คุณจัดการขึ้นมาให้มันเป็นระบบระเบียบ มีแบบแผนชัดเจน แล้วดูว่าการกระทำของแต่ละคนเนี่ย ใครเชื่อถือได้เชื่อถือไม่ได้ คุณก็จะสามารถบริหารจัดการตรงนี้ได้ทุกอย่างครบเลย และสุขภาพจิตคุณก็จะไม่เสียด้วยนะคะ พอที่มีสุขภาพจิตไม่ดีปุ๊บ ความหวาดระแวงเพิ่มขึ้นมาปุ๊บ และมีความคิดมากเข้ามาอีก ทำให้คุณน่ะนอนไม่หลับเลยนะคะ สุขภาพจะเสียจากตรงนี้ได้เลย นอกนั้นแล้วเนี่ยก็ไม่มีอะไรน่าห่วง สำคัญแค่สุขภาพจิตใจ คุณก็เปลี่ยนสถานที่ เปลี่ยนสังคม เปลี่ยนสภาพแวดล้อม เพื่อนคนไหนที่ไม่ดีคุณก็ตัดทิ้งไปนะคะ เป็น toxic มากนักคุณก็ อะไรนะ ทำให้มองเห็นน้อยลง ข่าวอะไรที่ฟังแล้วรู้สึกไม่ดี รู้สึกเครียด คุณก็ เลี่ยงไปดูอะไรที่เป็นธรรมชาติ ความน่ารักของสัตว์ หรืออะไรที่เป็นการท่องเที่ยวทำให้คุณรู้สึกมีชีวิตชีวาในเรื่องความชอบของคุณจะดีกว่านะคะ ส่วนในเรื่องความรักนะคะ คนโสด บอกได้ว่าเป็นช่วง ที่ ความรักของคุณเนี่ยยังไม่ได้ราบรื่นมากนัก และตัวคุณก็ยังลืมความรักครั้งเก่าไม่ได้นะคะ ยังมีความอาลัยอาวรณ์คิดถึงคนรักเก่าอยู่ ถึงแม้จะมีใครเข้ามาคุณก็ไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจ เพราะด้วยความที่ว่าคนรักเก่าของคุณทำร้ายคุณมาไว้เยอะ โหด เออ สะเทือนสภาวะจิตใจอารมณ์ ของคุณมากเลย จากการที่เข้าใจกันผิด ไม่ว่าจะด้วยอะไรก็ตามแต่ทำให้คุณรู้สึกว่า ปักอกปักใจ ว่า คนคนคนนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ยมันก็เหมือนกันหมด ดังนั้นแล้วเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ เขาอ่ะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดก็ได้นะคะมันเกิดจากการแค่คุณสองคนไม่ ปรับ ความเข้าใจหรือพูดคุยกันให้ตรงๆเกิดจากการที่ระแวงกันมากเกินไปก่อนก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้จบลงดังนั้นแล้วตัวคุณก็ควรที่จะเปลี่ยนมาเป็นคนที่สดใสน่ารักเหมือน ตัวเองที่จริงๆเป็นอยู่แล้วนะคะจะทำให้คุณน่ะ มีความสุขมากขึ้นและมีเสน่ห์มากขึ้นกว่าเดิมส่วนคนที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะบอกได้เลยว่าในช่วงนี้เนี่ยตัวคุณก็ยังไม่พร้อมที่จะ ตัดสินใจรักใครเพราะว่าคุณก็ยังระแวงว่า คนเก่าความรักเก่าของคุณที่มันจบมาด้วยไม่ดีเนี่ย ยังเป็นบาดแผลที่ค่อนข้างฝังลึกอยู่ทำให้คุณสนใจในเรื่องงานมากกว่าและคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคนนี้คุณก็แค่รู้สึกว่าคนคุยแก้เหงาเท่านั้นเองนะคะดังนั้นแล้วก็ หากยังลืมคนรักเก่าไม่ได้หรือแผลเก่ายังไม่หายดีก็อย่าเพิ่งเปิดใจรับใครเข้ามาใหม่ก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะไม่อย่างนั้นแล้วคุณก็จะเป็นคนที่ทำร้าย คนที่คุณเข้ารับเข้ามาเป็น ตัวจริงในความสัมพันธ์ครั้งนี้ด้วยนะคะส่วนคนที่มีคู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วหรือหรือ ยังไม่ได้แต่งงานนะคะบอกได้เลยว่าเป็นช่วงที่คุณจะมีสภาวะหึงหวงกัน พูดจาไม่เข้าใจกันนะคะด้วยความที่หวาดระแวงวิตกกังวลจากการที่เขาออกไปทำงาน กลับบ้านดึก หรือตัวคุณกลับบ้านดึกทำให้เขารู้สึกได้ว่า เนี่ยมีใครหรือเปล่าหรือว่า ไปทำอะไรทำไมถึงติดต่อไม่ได้ไม่รับโทรศัพท์ไม่โทรหา ไม่ใส่ใจด้วยภาวะเครียดทั้งหลายทั้งแหล่และความที่ มันเคยมีชะงักติดหลังกันมาก่อนในเรื่อง ความผิดพลาดในอย่างนี้นะคะเลยทำให้ตัวคุณยิ่งไม่ไว้ใจกันเข้าไปใหญ่เลย ดังนั้นแล้วเนี่ย สภาวะเนี้ยมันผ่านมาแล้วจากที่มองเนี่ยคือมันผ่านมานานแล้ว คุณ ก็ควรที่จะค่อยๆปล่อยวางมันไปได้แล้วนะคะ ความรักครั้งนี้ถามว่าเขาอยู่กับคุณไหม จริงๆอ่ะเขารักเขาอยู่กับคุณนะ แต่ตัวคุณน่ะ เลือกที่จะเป็นคนผลักไสเขาออกไปด้วยความที่คุณหวาดระแวงไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะอย่างที่บอกว่าชาวราศีกรกฎจะเป็นคนที่ค่อนข้างเซนซิทีฟในเรื่องอารมณ์ง่ายกว่าคนอื่นและเป็นคนที่ถ้ารักใครก็จะรักมากพอเวลาเลิกกันไปหรือเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเนี่ยคุณก็จะ ระแวง และเก็บมันมาเป็น เรื่องที่ฝังใจตลอดเวลาเพราะคุณก็กลัวที่จะเจ็บในเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึกอีกนะคะ ดูการกระทำเขานะคะ ว่าเขาเป็นคนที่ทำยังไง อย่าคิดกันไปเองนะคะ ขอให้พูดคุยกันเยอะๆ ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์ ในความรักครั้งนี้มันจะมีปัญหาไปตลอด และตัวคุณก็จะไม่มีความสุขทั้งคุณและเขานะคะ ดังนั้นแล้วอ่ะ หากคุณรักกัน คุณก็ต้องมอง แล้วคุณก็ต้องปรับ ตัวเขาก็ต้องปรับ หนึ่งในนั้นคือตัวคุณที่ต้องปรับเรื่องอารมณ์คุณให้ได้ก่อน การคิดไปเอง การหวาดระแวงทุกอย่างก็ต้องหนักแน่นให้เป็นธาตุดิน เพราะตัวคุณเป็นธาตุน้ำ ในนี้ที่ขึ้นมา ก็มีธาตุลมเข้ามาอีก ยิ่งหวั่นไหวเข้าไปง่ายมากขึ้นกว่าเดิมเยอะ ถึงแม้ว่าตัวคุณน่ะ จะเรียกว่าอะไร เหมือนจะเข้มแข็ง แต่จริงๆแล้วใจคุณน่ะร้องไห้ หรือหวาดระแวงทำร้ายตัวเองอยู่ด้วยสภาวะนี้นะคะ ในเรื่อง ความสัมพันธ์จะทำให้เป็นพิษกับทั้งคู่ แต่ถ้าเกิดถึงเวลาคุณตัดสินใจแล้วจริงๆ คุณรู้สึกได้ว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นพิษ มัน toxic มันไม่สามารถที่จะ เรียกว่าอะไร ไปต่อกันได้แล้วจริงๆ ก็คุยกันให้ชัดเจนนะคะ จะได้ เคลียร์กันจริงๆ แต่ถ้าคุณ คุณอยากจะรักษามันอยู่ ก็ขอให้เปิดใจคุย สุดท้ายแล้วเนี่ย ตัวคุณจะได้ตัดสินใจจบ กันได้ โดยที่ตัวคุณก็ไม่ต้องมาหวาดระแวง และเขาก็ไม่ค้างคา อย่างที่บอกมันผ่านมาแล้วก็ผ่านไป อย่าเก็บมาเป็นเรื่องที่จะต้องทะเลาะกันตลอดนะคะ มาพูดถึงเรื่องการเงิน ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องการเงินเนาะ เดือนนี้บอกได้เลยว่าคุณมีค่าใช้จ่ายเข้ามาค่อนข้างเยอะ ภาระเยอะ แล้วรายได้ที่เข้ามาเนี่ยน้อยกว่าที่คุณคิดไว้เยอะ ทำให้คุณค่อนข้างที่จะเครียด ง่าย เครียดหนักว่าคุณจะ บริหารมันได้ยังไงบ้างนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ย ถ้าคุณลด ค่าใช้จ่ายจากการที่คุณใช้ อะไรก็ตามแต่โดยไม่จำเป็นเนี่ย จะทำให้คุณน่ะ สามารถเก็บออมเงินได้นะคะ ในเรื่องนี้เนี่ย ญาติพี่น้อง ของคุณสามารถช่วยเหลือหรือให้คำแนะนำคุณได้นะคะ แต่ถ้าเกิดคุณคิดที่จะไปพึ่งพาเขาอ่ะ เขาอาจจะพึ่งพาให้ ให้คุณพึ่งพาได้ไม่เยอะ หรือถ้าเขามาช่วยเหลือมาขอการพึ่งพากับคุณเนี่ย บอกได้เลยว่า เขาก็จะคืนให้ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่อาจจะต้องใช้เวลานานนิดนึงนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ย คุณน่ะ ต้องพยายาม balance และคุมค่าใช้จ่ายการเงินของคุณให้ดี ไม่อย่างนั้นแล้วเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณช็อตทั้งเดือน ทั้งๆที่จริงๆมันก็ช็อตมาอยู่แล้วด้วยนะคะ เนี่ยมันถือเอาไว้ มันเกิดจากการที่คุณใช้อะไรตามใจ ทำให้ค่าใช้จ่ายและงบของคุณน่ะบานปลาย แต่ถามว่าคุณจะผ่านไปได้ไหม และผ่านไปได้ยังไง อย่าลืมว่า คุณต้องมีระบบระเบียบแบบแผนนะคะ อะไรที่ไม่จำเป็นก็ตัดไป อย่าเพิ่งวิตกกังวล มัวแต่มองในด้านเดิมๆนะคะ จะทำให้คุณไม่สามารถ ผ่านพ้นมันไปได้นะคะ ยอมรับความจริงนะคะ ว่าตัวคุณ เป็นคนที่ก่อมันขึ้นมานะคะ เขียนตัวเลขออกมาทั้งหมด ทำบัญชีให้ชัดเจน แล้วคุณจะสามารถบริหารผ่านมันไปได้ แต่ถ้าเกิดคุณคิดที่จะหารายได้เพิ่มเข้ามา ก็ขอให้ใช้ความสามารถที่เป็นทักษะเกี่ยวกับ การดูแลเอาใจใส่ทำอาหารและการพูดการจาของคุณ ให้เกิดประโยชน์นะคะ เป็นหากคุณรับเป็นที่ปรึกษาเนี่ย คุณก็ต้องหาวิธีการระบายความเครียดของคุณออกไปให้ได้ด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นแล้วอ่ะ ตัวคุณอ่ะ อย่างที่บอกว่าคุณเป็นธาตุน้ำคุณก็จะรับรู้ง่าย เข้าใจง่ายและสะเทือนใจง่าย จะทำให้คุณเครียดหนักกว่าเดิมนะคะ หรือจะทำเป็นอาหารขบขนมขบเคี้ยวก็ทำได้นะคะ ทำเล็กๆน้อยๆที่พอจะมีรายได้จุนเจือเข้ามา แล้วใช้งบไม่มาก ใช้ความสามารถของคุณที่มี จะทำให้คุณน่ะ มีเงินเข้ามาได้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ อย่าลืมว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณสามารถช็อตได้ง่าย แล้วอีกอย่างก็คือ อยากให้การเงินคุณโฟลว์นะคะ กรุณาทำหน้าบ้านให้สว่าง ซ่อมรั้ว หรือข้าวของที่มันเสียหายเนี่ย ให้มันดี มีสภาพดีมากขึ้นนะคะ เปิดไฟให้สว่างทางหน้าบ้าน แล้วกลางบ้านก็อะไรที่มันเสียที่มันพัง ที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ใช้แล้วก็เคลียร์มันทิ้งออกไปนะคะ เพื่อที่จะได้ทำให้พลังงานในบ้านเนี่ยโฟลว์มีพื้นที่ในการรับเงินรับทองเข้ามาในบ้านและรับพลังงานดีๆเข้ามาในบ้านนะคะ หากว่ามีกระจงกระจกแตกนาฬิกาตายหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็เปลี่ยนให้มันดีขึ้นมาซะ จะทำให้การเงินเดินทางเข้ามาสะดวกมากขึ้นนะคะ มาดูกันว่าไพ่ Oracle ต้องการแนะนำอะไรคุณบ้างนะคะ บอกได้ว่าเห็นไหมคะ ตัวคุณเนี่ยปลอดภัยนะ ทุกอย่างเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะเขาคอยให้ความช่วยเหลืออวยพรคุณอยู่ ตัวคุณน่ะเป็นคนที่น่ารัก ตัวคุณน่ะเป็นคนที่มีความสามารถทำให้อ่ะทุกอย่างเนี่ย คุณน่ะสามารถผ่านมันไปได้ เลิกวิตกกังวลได้แล้ว เพราะไพ่ก็บอกแล้วว่าให้คุณน่ะ เนี่ยคุณเซฟนะ แล้วก็ให้คุณน่ะเคลียร์ความรู้สึกไม่ดี สิ่งที่ไม่ดี แล้วก็บ้านของคุณที่มันรกทั้งหลายเนี่ยออกไป เพื่อเป็นการส่งเสริมฮวงจุ้ยและทำให้บรรยากาศมันดีขึ้นนะคะ เซนส์ของคุณน่ะดีที่สุดแล้ว ความคิดความสามารถไอเดียทั้งหลายของคุณอย่างที่บอกนะคะ คุณเป็นคนเก่งคุณที่มีคุณเป็นคนที่มีไอเดียดี เพียงแต่คุณน่ะไม่ยอมที่จะลงมือทำเท่านั้นเองนะคะ ไม่ว่าอะไรเนี่ยก็ขอให้ตั้งจิตอธิษฐานให้ดี เคลียร์ทุกอย่างออกไปแล้วตั้งจิตให้ดีนะคะ ขอให้ทางข้างบนช่วยเปิดทางให้และทุกๆอย่างของคุณเนี่ย จะดีขึ้นได้ หนึ่งในนั้นก็คือคุณต้องปรับสภาพอารมณ์ของตัวเอง เคลียร์ตัวเองออกไปนะคะ ในเรื่องความรู้สึกที่ไม่ดีทั้งหลายนะคะ เพราะว่าคุณน่ะปลอดภัยดีและมีความเข้มแข็งในตัวเองอยู่แล้ว เห็นไหมคะ เซฟ เห็นไหม คุณมีความสดใสและคุณน่ารักในตัวเองอยู่แล้วนะคะ ใช้พลังงานที่น่ารัก ความน่ารักของตัวเองดึงดูดโชคลาภเข้ามานะคะ เคลียร์พื้นที่ให้ดีทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นรถ เป็นบ้าน เป็นอะไรก็ตามแต่ที่คุณจะต้องไปใช้ทำงานที่นงที่นอนทั้งหลายให้ดีแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะ ยังไงก็ขอให้ชาวราศีกรกฎ มีความสุขมากๆในเดือนนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ